สวัสดีครับ พบกับทางช่องเราพังศรีจันทร์คนสวยครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา ตี 5:40 นาทีครับ ไก่ยังไม่ลงจากที่นอนครับ ยังมืดอยู่ครับ แต่ปรับแสงเอาครับ อาการของเขาดีขึ้นเรื่อยๆครับ ตามลำดับครับ กินหญ้าเก่งมากเลย เดี๋ยวก็คงต้องไปตัดหญ้าแล้วครับ เพราะหญ้าจะหมดแล้ว หญ้าหมดแล้วครับ มาดูอุจจาระเขานะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นก้อนแล้วครับ ตอนนี้ เริ่มดีขึ้นแล้วครับ หายแล้วครับนี่ ดีแล้วครับ ที่นอนครับ ที่เขานอน ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงทุกคนนะครับ ศรีจันทร์ก็ยืนกินน้ำเรียบร้อยแล้ว เราใช้สายจอบไปผูกไปล่ามที่ใหม่ ล่ามที่บ้านนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตรงนั้นว่าจะแฉะพอเปล่า มันแห้งพอเปล่าครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกมาครับ คงต้องสายๆมั้งครับ ศรีจันทร์คนสวย นางกินนางทำตากิน โอ้โห กินเหมือนมีความสุขเลยครับ ทำตานิ่งๆ สบายๆ ทำอะไรพี่แจ็ค นี่ครับ ด้านขวาเขา เดี๋ยวรอหญ้า กินใบก่อนค่อยกินต้นตามหลัง อ๋อ ตอนนี้กินหญ้าดีมากเลย กินจนไม่เหลือเลยครับ ตอนนี้ศรีจันทร์ของเรา เดี๋ยวก็ไปตัดแล้วครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอแป๊บนึง ก็จะไปตัดหญ้าให้ศรีจันทร์กินแล้ว เอา ศรีจันทร์ กิน ใบ กินใบแก่ครับ ใบอ่อนก็กินตาม กินแต่ใบแก่ก่อน โอ้ อันนี้เอาหมดเลยเหรอ <laughs> ศรีจันทร์ของเรา ใกล้หายดีครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับครับ เดี๋ยวก็หายแล้ว หายปกติ 2-3 วัน ตอนนี้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะหายพรุ่งนี้ครับ มันก็ดีขึ้นเลยครับ เป็นเพราะกินอาหาร ตอนนั้นก็คือว่า ตัดเอาต้นไปปลูกใช่ไหมครับ แล้วเอายอดมันมาให้กิน สงสัยจะกินอาหารต้นอ่อนนะครับ กินแต่ยอดไม่ได้กินต้นนะ แต่หญ้ามันก็อายุถึงแล้วนะครับ มันก็ไม่น่าเป็นนะครับ เป็นเพราะอะไรกัน เป็นเพราะการจะถ่ายท้องของเขามั้งครับ ถ่ายท้องยืดตัวเขา ยืดร่างเขา รถตากฝน 3 วันแล้วครับ เสียงเลยเปลี่ยนนิดนึง มีเงินไกว่หางไปมาไปมา ศรีจันทร์ วันนี้นางนอนตื่นสายตี 5 กว่าครับ สงสัยง่วงนอนนะ เมื่อคืนฝนตก พอฝนจะหยุดตก ถ้าฝนตกก็มายืนหลบฝนใต้ร่มไม้ สายๆ นะครับ ถึงจะลงครับ เพราะต้องไปตัดหญ้าครับ ช้างใครร้องจัง ช้างใครทำไมร้องดีจัง ศรีจันทร์อร่อยไหมศรีจันทร์ อร่อยไหม โอ้โห กินอย่างไม่สนใจใครเลยศรีจันทร์นี่ ดูเสียงกินเสียงกรวบ กินต้นกินลำแล้วครับตอนนี้ <laughs> ลำหญ้าก็หวานครับ เคยชิมดูครับ หวานอยู่นิดนึง ไม่หวานเท่าอ้อยครับ ตัดหญ้ากลับมา โอ้ กินหมดทั้งลำเลยครับ ศรีจันทร์ ศรีจันทร์กินเก่งครับ กินแบบมารยาทดีครับ กลัวควาญเหนื่อยมั้งครับ เก็บขยะเยอะ ก็เลยกินดีครับ กินเก่ง กลัวควาญจะเก็บขยะเยอะครับ ถ้าเขาหิวเขาจะมาถอนหญ้าแถวนี้กินเนี่ย นี่แถวข้างๆ เขาครับ โซ่ตรงนี้ครับนี่ เพราะว่าล่ามยาวครับนี่ ตรงนั้นก็เป็นลูกกลิ้งครับ ตรงโคนโซ่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพังศรีจันทร์คนสวยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจครับ ให้ชาวช้างครับของเรา ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย